กล่าวสวัสดีครับผมพบกับผมเช่นเคยนะฮะเม้งซัง100ซิ่งนะวันนี้ก็พาเด็กๆนะครับผม พาเด็กๆแล้วก็พาเพื่อนๆนะฮะในกลุ่ม ดูเต้ พาเพื่อนๆ แก๊งแม่ค้าครับผมมาเที่ยวพูลวิลล่าเขาใหญ่นะฮะอันนี้เลยครับผม นี่เลย นี่พูลวิลล่าเขาใหญ่นะฮะก็มากันอยู่2 3 4 5 5ลำนะฮะเดี๋ยวมีเพิ่มมาอีกลำหนึ่งนะฮะตอนนี้ก็รอ พวกแม่บ้านเขาทำความสะอาด ก่อนนะฮะ ก็คือ ในหมู่บ้านนี้มีแต่บ้านพูลวิลล่าทั้งนั้นเลยนะเห็นไหม อะไรลูกเอ้า
ต้นไม้
อ๋อต้นไม้ ต้นไม้อะไรลูกดอกหญ้าเหรอ
เมื่อกี้หนูไปฉี่เล่นมา
โอ้สนุกไหม
สนุก
โอ้โหสนุกมากเลยโอ้พี่เฟย์
พี่เล่นน้ำมา
ครับก็มานะฮะ ก็แก๊งทัวร์จีนครับผม ก็จะมีนะฮะนำทีมโดย <laughs> เพื่อ <laughs> ก็ รอเขาทำความสะอาดบ้านก่อนนะฮะเดี๋ยวจะมา รีวิวบ้านให้ดูว่าเป็นยังไงเดี๋ยวให้ดูแวบๆก่อน นะฮะก็ประมาณนี้ feel นี้ครับ นี่แปงยังไม่ต้องขึ้นไปลูก ยังไม่ต้องขึ้นไปนะทำความสะอาดก่อนนะ อันนี้ฮะมาถึงก็ต้องเปิดเช็คลงเช็ดรถก่อน เช็ค ก็เดี๋ยวไปรีวิวบ้านให้ดูครับเดี๋ยวให้เขาทำความสะอาดให้เสร็จเรียบร้อยก่อนเดี๋ยวค่อยจะรีวิวให้ดูกันนะครับผม โอเคเดี๋ยว พูลวิลล่า คือทั้งหมู่บ้านอ่ะพูลวิลล่าหมดเลยเนี่ย
ปั๊ม
ระวังรถนะลูกนะระวังรถ ดูดิ โหนี่คืออะไรอ่ะ โอ้โหอันนี้เป็นบ่อหิน อันนี้เป็นบ่อหินน่ะ นะครับประกันยืน นะ อันนี้ไม่ยืนทำอะไรกันครับผม
อ๋อมากำลัง
ฮะ
ให้กำลังใจแม่บ้านครับ
อ๋ออันนี้ยืนทำอะไรกันฮะ อันนี้ทัวร์มาจากไหนครับเนี่ย
ทัวร์จีน
อันนี้ทัวร์จีนนะอ๋อทัวร์จีน เดี๋ยวเราให้เขาทำความสะอาดเรียบร้อยก่อนเดี๋ยวจะรีวิวตัวบ้านให้ดูนะฮะว่ามันสวยยังไง โอเคครับผม20 30 30ไป30 นาทีผ่านไปนะฮะตอนนี้ก็ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์1 ชั่วโมงไหม <laughs> 1 ชั่วโมงผ่านไปนะยังไม่เสร็จก็ไม่ได้รีวิวบ้านสักทีเลย <laughs> เขาล้างมาเนี่ยฮะเขาล้างน้ำแล้วนะ ล้างแล้วล้างแล้ว
มาแล้วเขาต้องไล่
เดี๋ยวจะรอ ให้เขาเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะไปรีวิวทีเดียวนะ เพราะว่าตอนนี้ก็มันแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรบัตร คนก่อนหน้าเนี่ย เขาแบบเละเทะมากเลย คือแบบกินกันแบบโหยิ่งกว่าทัวร์จีนอีกอะเขาก็เลยแบบ ต้องใช้เวลาในการ ปัดกวาดเช็ดถู เพราะว่าเสียเวลาเนี่ยประมาณชั่วโมงหนึ่งที่พวกผมมารออะนะฮะอะไรลูก โอเคเดี๋ยวเขาไปรอ โอเคครับผมก็แม่บ้านทำความสะอาด เรียบร้อยแต่ ก็ไม่รอยเรียบเท่าไหร่ <laughs> มีสระน้ำฮะที่ไอ้แก๊ง เมื่อคืนนะฮะทำแก้วแล้วก็ทำแก้วแตกร่วงไปในสระน้ำแล้วก็ตอนนี้เรายังเล่นน้ำไม่ได้เด็กๆคือแบบว่าขัดใจเด็กๆมากเลย เด็กๆอยากเล่นน้ำแต่ยังเล่นไม่ได้ฮะรอให้เขาทำความสะอาดให้ เก็บกู้แก้วก่อน เห็นเขาว่าอย่างนั้นนะมาเดี๋ยวพาไปรีวิวตัวบ้านก่อน บ้านนี้ก็มี3ชั้นนะฮะ นี่ อันนี้ก็เข้ามาก็จะเจอประตู แล้วก็เปิดเข้าไปเลยครับ โอ้วุ่นวายวุ่นวายจริงๆวุ่นวายกันจริงๆ เข้ามาก็จะเจอ ห้องคาราโอเกะเลยฮะนี่ อันนี้มีเพลงฮะ เดี๋ยวลิขสิทธิ์เข้า ก็จะมีห้องแรกข้างล่างจะมีอยู่ห้องหนึ่งนะ หนึ่งห้องนะฮะ แล้วก็มีโต๊ะกินข้าว มีห้องครัวนะครับผม ห้องครัว ไปเดี๋ยวพาไปข้างบนเลยดีกว่า เดี๋ยวลิขสิทธิ์ เฮ้ยอะไรวะย้ายเข้าย้ายออกก็จะมีห้องฝั่งนี้หนึ่งห้องครับ เนี่ยอันนี้ก็มี2เตียง แล้วก็มีบันไดขึ้นไปชั้น2นะฮะ ขึ้นไปชั้น2ขึ้นชั้น2ขึ้นมาปุ๊บเราก็จะเจอ แม่บ้านกวาดบ้านเลยไม่ใช่ <laughs> ก็จะ เจอนี่แหละครับผม โต๊ะสนุกเฮ้ยไม่ใช่โต๊ะสนุกฮะ นี่โต๊ะพูฮะ ก็จะมี3ห้องอันนี้อะไรห้องน้ำ อันนี้ห้องน้ำนะฮะห้องน้ำรวม ห้องน้ำแล้วก็มี1ห้อง2ห้อง3ห้องก็มี3ห้องอันนี้เป็นห้องใหญ่ อ่ะอันนี้ผมก็จะนอนในห้องนี้ อันนี้เป็นห้องใหญ่ฮะ แล้วก็จะมี ทางนี้
มีห้องข้างบนอีก
เฮ้ย
มีดาดฟ้าข้างบนอีก
โอ้โห โอ้โห
สวย
แล้วก็จะออกมาก็จะมี ระเบียงมาทางนี้นะ ใหญ่มาก ก็สามารถที่จะไปมองวิวได้แบบโห นี่แหละฮะ อันนี้ก็จะเป็นแบบหมู่บ้านพูลวิลล่าเลยนะ เป็นหมู่บ้านพูลวิลล่าแบบ ทั้งหมู่บ้านเลยอันนี้กำลังก่อสร้างก็มีนะที่กำลังก่อสร้าง แล้วก็จะมีข้างบน ข้างบนก็จะมีห้องหนึ่งนะฮะเดี๋ยวพาขึ้นไป นี่แหละครับ
ดูข้างบนดิดูบนดูข้างล่างเยอะเลย
นี่เลย ก็ สวยดีอะ จ้ะ
ผมชมพูมีโซฟา
เฮ้ยว่าเดี๋ยวพาไปดูข้างบน ข้างบนก็จะเป็นแบบ
เลยอ่ะห้องเชือดเลย
อันนี้บันไดแบบ เขาเรียกว่าบันไดอะไร บันไดหมุน <laughs> นี่บันไดอะไรวะ
อ้าวพ่อ
ครับผม ระวังลูกระวังนะ เดินให้ดูอีกแล้วเนี่ยโอ้ย ไอตัวเล็กตัวแสบ
พ่อ เขาบอกว่าขึ้นมากางเต็นท์ได้อะ
โอ้ยข้างบนอย่างเฟี้ยว
พ่อเข้าไปดูในห้องดิเข้าไปดูในห้อง
ครับอ๋อมา หูข้างบนอย่างเฟี้ยวอ่ะโคตรเฟี้ยว
ผมชมพู
โอ้ยข้างบนอย่างเฟี้ยว
โอ้โห
โอ้โห ดูดิ
ดูพื้นเลยชอบ
โอ้โห
เปลี่ยนได้นะเปลี่ยนได้นะ
พื้นอ่ะ
ข้างบนอย่างเฟี้ยวครับผม
พ่อดูดิ
โอ้โห โอ้โหดูดิ
พ่อโคตรนุ่มเลยตรงนี้นุ่มมาก
ฮะเออนุ่มมากเลยอ่ะ
หนูไม่ได้ใช้แรงเลยมันบุบ
เออโห ข้างบนอย่างเฟี้ยวแต่เสียอย่างเดียว มันร้อนเพราะมันเป็นกระจก
ไม่มีห้องน้ำด้วย
มันเป็นกระจกหมดเลยนะคือมันร้อน
ไม่มีห้องน้ำแต่มันมีแอร์
มันไม่มีห้องน้ำ
มีไฟ
ฮะ
ด้วย
นี่ฮะ
สีชมพู
แล้วก็จะมีโต๊ะแบบเอาไว้นั่ง ชิวๆกิน
บอกเลยถ่ายไฟมัน
อะไรกินโน่นนี่นั่นนะว่ากันไปก็จะมี รั้วระเบียง กันตกนะฮะก็จะทำกันตกไว้ให้ ก็จะมีหมู่บ้านกำลัง
ฮะ
สร้างอีกขึ้นมาอีกเยอะแยะเลย อันนี้ก็เป็นแบบหมู่บ้านพูลวิลล่าเยอะมาก กำลังสร้างอีก
สวยด้วย
เอายานอนหลับใส่ให้ลูกเลยเนี่ย ลา
แล้วก็จะมีนั่งโต๊ะแบบชิวๆนะฮะนั่งโต๊ะมาแบบนั่ง แล้วก็เนี่ยดูอันนี้
พ่อกางเกงว่ายน้ำอยู่ไหนอ่ะ
อะไรลูก ฮะ อ๋อมันมีต้นข้าวด้วย
กางเกงว่ายน้ำ
อ๋อเพื่อนเพื่อนเพื่อนๆเหรอลูก
กางเกงว่ายน้ำหนู
อยู่ใน กระเป๋า
แต่เอาไง
อยู่ในกระเป๋า
เอาไม่หน่อย
นี่ครับ
อยู่ไหน
อันนี้จากชั้น3นะมองไปก็มีสระว่ายน้ำ
เห็นวิวด้วย
วิวก็ประมาณนี้ครับผม หมู่บ้านพูลวิลล่าเขาใหญ่นะฮะ
วิวไร่ข้าวโพดชิวๆเลย
ฝั่งนู้นก็จะมี ฝั่งนู้นกำลังเกี่ยวข้าวโพดเลยนะ <laughs> ฝั่งนู้น
วิวไร่ข้าวโพดครับวิวไร่ข้าวโพด
เออ ใช่ วิวไร่ข้าวโพด
ถ้ามาตอนเขียวๆเนาะ
อืมใช่เนาะอันนี้มันดูแบบร้อนๆเนาะ อันนี้มันดูร้อนๆถ้าเป็นเขียวๆว่าไงลูก เอ้ยว่ะเดี๋ยวลงไปพาลงไปข้างล่างก็ประมาณนี้ครับผม ก็ ลงไป นะฮะ
ไม่เสียสละให้น้องเลยเนาะ เดี๋ยวบอกไม่ได้วะ
อะไรพ่อครัว
เดี๋ยวเข้าห้องน้ำ
เมนูเขาทำอะไรครับวันนี้
อันนี้ไก่ครับผัดไก่
เสียสละได้อยู่พี่นันบอกว่าแต่ว่าก็ได้มาลดราคาให้ได้ไหม
นี่ครับ ไก่สองโต ไก่สองโตฮะอันนี้เดี๋ยวเราอันนี้ก่อไฟทำไมอ่ะ
แล้วตังค์ลดราคาได้ไหม
ก่อไฟไว้ให้คนถามครับ
เออให้หมาถาม
คนก็พอ
หมาเป็นบ้าเหรอ
ข้าวดิเนี่ยน้อง
อันนี้ก็มีอันนี้ให้กินครับพวก
กูกินมาเมื่อกี้เนี่ยก่อน
กิ่งไม้กิ่งอะไรครับ
รู้ว่ากิน
เออ
อันนี้ถ่ายรูปทัวร์จีนตอนนั้น
ก็นั่นแหละแต่ว่ามึงกินก่อนกูไงกูมึงกินแล้วก่อนเข้ามาเนี่ย
มีใครลงรูปแล้วเหรอ ยังไม่ได้ดูโทรศัพท์เลย บอกไว้ก่อนนะวันนี้ห้ามล็อกห้องนะ
ใกล้ไปใกล้ไป
ถ้าใครล็อกห้องปรับ
เว้นผมไปสักคนหนึ่งได้ไหม
ไม่ได้เลย
ใคร
เมียตั้มบอกว่า
เว้นใคร
เว้นผมไปสักคนหนึ่งก็ได้ห้องข้างบนห้อง VIP ห้องเชือดด้วยนะ เห็นก่อน
ไม่
ห้องบนหมดเนี่ย
เรา
บอกว่าใครนอนสองคน
อลังการมาก
เมียตั้มบอกว่า
อันนี้มี
พี่เบิร์ดเห็นนี่เห็นพวงชมพูเห็นโซฟาเลยใช่โซฟานี้เลยเรื่องนี้เลย
เด็กน้อยอยากเล่นน้ำแล้วแต่รอเขามาเก็บเศษแก้วก่อนนะเด็กน้อยรออยากเล่นน้ำ
ไม่ได้หรอกเวลาเราเบา
คือไม่
ขึ้นลำบากมาก
ไม่รู้ว่าเขาคือเลย
คือแบบ โหรอบนี้คือบ้านโอเคนะแต่ว่าเราเสียเวลแบบเสียเวลาตรงที่ต้องมารอแบบไอ้นี่ไง เดี๋ยวไปดูแม่ครัวเขาทำอะไรกินบ้าง แม่ครัวทำอะไรครับวันนี้เมนู เอาเงียบเลยไม่มีใครตอบด้วย
ทอด
อันนี้อันนี้ลูกชิ้นนะ
ลูกชิ้น ลูกชิ้น
ลูกชิ้นทอดโอ้แนวปอกๆนี่ถนัดเลยนะ
อันนี้เนื้อ กวาง
อันนี้นะอันนี้ทำอะไรครับผม
ตำปลิก
เฮ้ยดูลิ้นดิโอ้โห
คิดว่าจะแหลก
โอ้โหทำอะไรครับผมอันนี้เมนู
ชำแหละ
ชำแหละ เมนูชำแหละก็ ขอฮะก็จะมี อันนี้ก็ อุ้ยมีลูกตามันตับใช่ป่ะ
อะไรวะเอามาให้คนละแก้วไม่ได้มาจะแก้ว
ไม่รู้เลย โอ้นะครับอันนี้ก็ หมู มีกุ้งมีจุ้งด้วยกุ้ง
มีจุ้ง
มีจุ้ง ฮะ
อ้วนไม่ได้สบายพี่เมย์
นะ อ๋อยังไม่มีน้ำดื่ม โอ้ยยังไม่มีน้ำดื่ม
เมียไม่ได้น้ำเมียขาดน้ำ
อ่ะมีไม่ได้น้ำเนี่ยขาดน้ำเดี๋ยวคืนนี้พี่จัดให้เอ๊
เอ อเมียขาดน้ำนี่
ทอดเป็นไฟไปก่อนนะ
ห้ามล็อกห้องนะ
<laughs> ทอดเป็นไฟก่อน
กฎของเราคือห้ามล็อกห้อง
ลาห้ามล็อกห้องใครล็อก
ใครล็อกห้องนะ
ห้องจ่ายค่าบ้าน
ล็อกห้องน้ำได้ไหม
เอ้ยได้ไหมวะ
ใครล็อกห้องจ่ายค่าบ้าน
เฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะ
ห้องไปล็อกจะล็อกห้องน้ำได้ไหม
เออ ใครล็อกห้องจ่ายค่าบ้าน
ได้แต่ถ้าล็อกห้องน้ำได้
ห้องน้ำก็ห้ามล็อก
เอาน้ำไม่อยากปิด
นะ บอกใครไปอาบน้ำก็ห้ามล็อกนะห้องน้ำ
หมดได้ครับ
เสบียงเรามีพร้อม
ตอนเรามาเขากำลังลง
แต่เรา อยากเล่นน้ำแล้วตอนเนี้ย คือแบบร้อนมาก อยากเล่นน้ำแต่เล่นน้ำยังไม่ได้รอเข้ามาทำความสะอาดสระน้ำนะฮะประมาณวันนี้ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วเขาก็ยังไม่มาเลย เด็กน้อยก็อยากเล่นน้ำ
กลับบ้านไม่ได้นะไม่ได้ขอกลับบ้านก่อนนะ
ผมก็ พี่เขามาทำความสะอาดเลยฮะ เพราะว่าแบบผมไม่ไหวเลยจริงมีทั้งเศษอะไรนะ ฮะเบิร์
อยากแก้ไออยู่
ดมีทั้งอะไรวะมีทั้งฟงทั้งฟอยไง
ปล่อยด้วยมีกระดูกไก่มีหอยแครง
โอ้โห
หอยแครงไม่รู้มันตายแล้วยัง
ตอนนี้ เขากำลังจะมาทำความสะอาดนะฮะ นี่เลย คือแบบโหทำได้แบบสุดๆเลยไอ้แก๊งก่อนหน้านี้ ก่อนที่เราจะมาพักต่อนะ โอ้สุดๆเลย ว้าว
แม่งไปขึ้นสระแล้วอะ
เดี๋ยวจะทำการกระโดดสระให้ดูนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยว ไปขึ้นสไลด์อีสานดีกว่า เงียบเลยวะเย้ สไลด์อะไรวะงี้ดิสไลด์อะไรวะ เดี๋ยวไปขึ้นสไลด์อีสานให้ดูนะอันนี้สไลด์อีสานอ้าวป้าไปก่อน1 2 3โอ้ยเดี๋ยวโดนน้องเดี๋ยวโดนน้องไอ้แปงหลบก่อนลูกเดี๋ยวพี่ปั๊บเดี๋ยวพี่ ปั๊บมาเลย1 2เอ้ยโอ้ย
มาทำไมล่ะกูอะ
มาเดี๋ยวพาไป เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวขึ้นไปสไลเดอร์ขึ้นสไลเดอร์สไลเดอร์ไป ไปเฟไปก่อนไป เดี๋ยวขึ้นสไลเดอร์กันขึ้นสไลเดอร์กันว้าวว้าวว้าวเฟไปก่อนไป เฮ้ยเดี๋ยวโอ้ดูวิวก่อนดูวิว อุ้ยดูวิวดิ ฮะฮะ
มันต้องนั่งเก็บน้ำไว้ก่อน เก็บน้ำ
เหรอ
ไหลลงมาทีเดียว
เดี๋ยวสิอย่าเพิ่งดิ เก็บน้ำก่อน ว้ายอ้าว
ยังไม่ไหลน้ำมันไหลเยอะ
1 2 3ไป
โอ้ไงท้องเลยว่ะ
ขอถ่าย สวัสดีครับ
ไงน้องเลย
เดี๋ยวจะพาไปดูข้างล่างนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูข้างล่าง เดี๋ยวจะพาไปดูข้างล่างกันโอเค3 2 1โอเค ลองละ สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูไฟ สวัสดีครับ บาย น้องๆอ่ะ นนนี่ นนนี่ นนนี่เป็นไรนน เป็นเป้าเป็นไรเป้า พี่ กระโดดมา เอาพ่อ พ่อ
โอ้ยเหนื่อยเหนื่อย โอ้ยสระน้ำสีสันสวยมากครับผม บ๊ายบาย บ๊ายบายเพื่อนหน่อย บ๊ายบาย
ลุงนันอันนี้ใครครับใครครับ
อันนี้นนท์ครับ
อันนี้ อย่านนนี่อย่ากล้องพี่เพื่อน ไปทำอะไร อะไร
บาย เย็นสะใจ บรรยากาศหน้าหนาวแบบนี้เราต้องเล่นน้ำ เราต้องเล่นน้ำ เราต้องเล่นน้ำก่อนใช่ไหม
ถ่ายไปเท่าไหร่นะ
ฮะ
พ่อหรือลูกวะ พ่อหรือลูกวะ
น่าจะเป็นพ่อ
ไม่แน่ใจเลย ไอ้เหี้ยจะเรียกกูจะยกมือไหว้เมื่อกี้
เอามาเอามาเอามาเอากระโดดเอามาหนึ่งสอง โอ้โห ระวังร่วงไปนู้นระวังเถิบมาเถิบมา หนึ่งสอ
3